โปรดเถิดดวงใจ โปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอน อย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า จำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจนาง ดึกดื่นคืนนั้นเคยร่วมผูกพันแน่นหนัก เคยฝากความรักว่าด้วยใจพักไม่จาง เสียงน้องออซอขอรักมัน รำพึงเสียงสั่นเมื่อใกล้สาง ไม่อยากจะร้างห่างรักที่เริ่มลง แต่พออีกไม่นานนัก ความรักที่เคยหวานซึ้ง เปลี่ยนจากหนึ่งกลับกลายเป็นสอง ลืมรักลืมรสลืมไปหมดที่เคยทดลอง อ้อมแขนที่เคยประคอง น้องอยู่ในอ้อมแขนใคร